นี่เนี่ยสีดำกระโดดเกาะมือเราเลย ส่วนตัวเนี้ยนะ จูจี้มาก มามาแบบว่า มาชนตัว ลมมา อ๋อ ลูกของตัวนี้จริงๆด้วย อ๋อ มันมีข้าวกินตรงนี้ มีคนเอาข้าวมาให้กินด้วย เอ้ย อย่าไปเห่า ลูกมันลูกเล็ก นี่แหละ ที่เห็นเมื่อวานอ่ะ ลูกมัน ลูกหมาแม่ลูกอ่อน เฮ้ย มึงมาแย่งมันกินทำไม มันกินก่อนมึงอีกอ่ะ หมดลูกมันวิ่งเข้าป่าไปแล้ว ตัวเล็กนิดเดียว พวกมึงก็ตามมาแย่งมัน อาหารไม่อยู่นู่นนู่น ไป อาหารไม่อยู่นู่นเลย ไปเลย อ้าวอ้าวอีดำมึงกัดลูกตัวเองเหรอ ตอนแรกเราอยู่ตรงนู้นใช่ไหมล่ะ เราเทอาหารเม็ดให้น้องหมาตัวเล็ก แล้วเราก็รีบขี่รถมากลับมาจุดเดิม เพื่อเรียกพวกมันกลับมา ตอนนี้พวกมันกลับมาแล้ว กลับมาบ้างแล้วนะ เหลือตัวเดียวมั้งหนึ่งถึงสองตัวมั้ง ถ้าตัวเล็กยังอยู่ตรงนั้น แต่ตัวใหญ่กลับมาหมดแล้ว ถ้าเราไม่ให้มันกลับนะ หมาที่ออกใหม่พวกนั้นเนี่ยจะไม่ได้กิน แต่แปลกแม่มันมานี่เนี่ย ลูกมันอยู่ในป่า แล้วแม่มันจะมาทำไมว่าเทอาหารเม็ดให้ตรงนู้นแล้ว ไปเดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า